รีวิวน้ำมันเครื่องนะแบรนด์หนึ่งของอังกฤษหรือของฝรั่งเศสนี่แหละ ที่ผมใช้อยู่นะ นั่นก็คือแบรนด์ pakelo นะผมจะมาพูดถึงแบบข้อดีกับข้อเสียของมันแล้วกันนะเอามาเปรียบเทียบกับน้ำมันเครื่องสูตรนะแบบ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกานะ วันนี้จะพาไปรีวิวไม่ใช่จะพาดิจะมารีวิวน้ำมันเครื่องนะแบรนด์หนึ่งของอังกฤษหรือของฝรั่งเศสนี่แหละที่ผมใช้อยู่นะ นั่นก็คือแบรนด์ pakelo นะ ผมจะมาพูดถึงแบบข้อดีกับข้อเสียของมันแล้วกันนะเอามาเปรียบเทียบกับน้ำมันเครื่องสูตรนะแบบ มันมีข้อดีกับข้อเสียต่างกันยังไงนะเดี๋ยวก็จะพาไปเปลี่ยนด้วยพอดีครบ ประมาณ 4,000 โลแล้ว ตอนนี้จริงผมจะเปลี่ยนตอน 3,000 โลนะแต่ช่วงนั้นไม่ว่างไงแล้วก็ช่วงนี้ก็เพิ่งว่างได้กลับมาทำคลิปนะ ก็บอกเลยว่าแบรนด์เนี้ยคนไม่ค่อยรู้จักกันมากนักนะมันจะแบบรู้จักกันในเขาเรียกหมู่คนในหมู่คณะหนึ่งอะไรอย่างงี้ดีกว่า เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันก่อนดีกว่า let's go ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะพอดีก็เพิ่งกลับมาทำคลิปเนาะ ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปเนิ่นนาน ก็ ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะ เราก็จะไปร้านเดิมฮะร้านช่างเอ็มสุโขทัย ร้านบิ๊กไบค์อันดับหนึ่งในจังหวัดเพราะมีอยู่ ร้านเดียว พอดีกลับมาผ่อนผันทหารด้วยฮะก็เลยจัดไปเลยช่างเอ็มแล้วก็จะเอาแบตลิเธียมไอออนนะพอดีแบตลิเธียมผมหมดนะผมแบบ คือช่วงที่น้ำมันแพงคือไม่ได้ขับรถเลยก็คือไอ้ที่ไม่ได้ลงคลิปอะคือ รถไม่ได้ขับเลยสตาร์ทก็ไม่ได้สตาร์ทแบตมันเลยหมดนะก็เลยแบบอ๋อ หาที่ชาร์จแบตลิเธียมไม่มีเลยในพิษณุโลก คือแบบ โทรหาทุกร้านอะทุกร้านที่รับชาร์จแบตอะ ขายแบตอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ร้านเขาไม่มีที่ชาร์จแบตลิเธียมนะมีแต่ที่ชาร์จแบบหม้อธรรมดาผมก็เลยต้องไปซื้อรถ ซื้อแบตเตอรี่อะของรถเล็กมาใส่ก่อนอันนี้จริงมันก็ใส่ด้วยกันได้นะรถเล็กรถใหญ่ก็คือแค่ให้ ไฟมันจ่าย12 โวลต์ก็พอ ส่วนใหญ่รถบิ๊กไบค์เขาจะใช้ 12 โวลต์กับ 9 แอมป์นะ แต่อันนี้ผมซื้อมา 12 โวลต์ 5 แอมป์เพื่อเป็นใช้ในการเนี่ยเขาเรียกใช้ในระยะสั้นๆนะ มาดูกันว่าแบตลิเธียมของผมว่ามันจะ เขาเรียกนะมันจะ หมดอายุใช้งานหรือยังนะ ส่วนตัวผมว่าน่าจะยังนะ เพราะว่าผมเพิ่งได้ใช้ได้มา3 ปีกว่าอยู่เลยนะ ผมว่ามันก็ ด้วยความที่ไม่ได้สตาร์ทรถเก็บครึ่งเดือนอ่ะ ผมว่ามันก็ อาจจะไม่ได้แบบชาร์จขี่ชาร์จด้วยละมั้งหรือว่าไดสตาร์ทผมอาจจะเขาเรียกไดชาร์จผมอาจจะเสียนะ เพราะผมลองเอาอันนี้ ผม อันนี้พูดนอกเรื่องไปหน่อยนะ แต่มันก็อยู่ในเรื่องรถนั่นแหละ ให้อภัยกับผมด้วย ก็คือ ไอ้ที่ผมลองใช้ทฤษฎีเดียวกับรถไถนะ คือปกติรถไถถ้าแบตมันหมดมันสามารถเอาแบตรถคันอื่นมาถอดแล้วก็ สตาร์ทปุ๊บเปลี่ยนแบต แล้วก็ขับ เขาเรียกมีแบตก้อนหนึ่งใช่ไหมอยู่กับรถคันหนึ่งอะใช่ไหมแล้วก็มีแบตอีกก้อนหนึ่งที่มัน เขายังมีแบตอยู่เอามาสับกันใช่ไหมแล้วก็สตาร์ทเสร็จก็สับคืนเงี้ย มันก็ยังใช้ได้เนี่ยแต่ผมลองเอา แบตของรถเล็กมาใส่ของ R6 ดูแล้วก็สตาร์ทแล้วก็จะเปลี่ยนไปใส่แบตลิเธียมของผมสุดท้ายรถดับฮะ ผมเลยสันนิษฐานไว้ว่ามันอาจจะเกิดจากไดชาร์จเสียหรือไม่นะถ้าตามทฤษฎีรถไถนะ แล้วก็พูดนอกเรื่องมันดีกว่า แล้วก็มาเข้าเรื่องอันนี้ก็ดีกว่าน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเรื่องแบตไว้คุยกันอีกรอบนึงนะ น้ำมันเครื่องนะตั้งแต่ผมเปลี่ยนใช้เงี้ย pakelo มานะอย่างแรกที่ปัญหาอย่างแรกที่มันหายไปเลยคือ แต่การใส่ quick shift ฮะปกติถ้าใช้น้ำมันเครื่องของศูนย์นะใช่ป่ะ ใช้น้ำมันของเสื้อ น้ำมันเครื่องศูนย์นะใช้มาสักระยะหนึ่งอะ quick shift อะเวลา quick shift มันจะเตะไม่ค่อยติดนะเป็นไรไม่รู้นะ แล้วก็ข้อดีอย่างที่สองก็คือ มันจะ เขาเรียกนะมันเข้าเกียร์เงี้ยความรู้สึกผมนะเอาจากความรู้สึกตัวเองล้วนๆเลยนะที่ใช้มา คือมันเข้าเกียร์ง่ายขึ้นอ่ะมันแบบรู้สึกว่า มันง่ายขึ้นเวลาขี่แล้วก็เวลาขี่ออกทริปไกลๆรู้สึกว่ารถมันไม่เหนื่อยอ่ะเข้าใจปะ เข้าใจว่ารถมันไม่เหนื่อยไหมแต่คนเหนื่อยนะ ก็หลักๆผมใช้น้ำมันเครื่องเคยใช้มาก็มีอยู่2แบรนด์นะของศูนย์แบบเกรด พรีเมียมอ่ะที่แพงที่สุดอ่ะในศูนย์นะกับ pakelo เนี่ยแหละความรู้สึกมันก็ต่างกันนะ แล้วแต่เปลี่ยนมาใช้ pakelo เรื่อง quick shift ที่แบบเตะไม่ขึ้นนี่ก็หมดปัญหาไปเลยอะไรประมาณนี้ ก็มีประมาณนี้พูดไม่เยอะ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันดีกว่าร้านช่างเอ็มนัดใช่ โทรนัดแกไว้แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าแกจะเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมนะพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่แล้วกันนะเอาแบบสรุปทีเดียวเลยอันนี้คือผมขอโทษด้วยที่เอาแบบ เอามาปนๆกันไปเนาะ ร้านอยู่ไหนวะนะครับเลย ร้านอยู่ไหนเนาะ ขับเลยอีกปะเนี่ยเจอละ ไม่ใช่มาร้านปิดนี่ฮาเลยนะ เอาละฮะจากคลิปที่แล้วที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะ ก็คือจะถ่ายตอนเปลี่ยนนะแต่แบต GoPro หมดผมลืมชาร์จมาไงแล้วก็ เลยมาพูดให้ฟังนะรอบนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็น pakelo นะเพราะว่า <coughs> เป็นโควิดหัว เพราะว่าน้ำมันเครื่อง pakelo ที่ร้านหมดนะก็เลยเปลี่ยนเป็นของอะไรนะ ปิโตนัส F9 อ่ะ F900 ว่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะเป็นน้ำมันเครื่องเกรดดีที่ราคาค่อนข้างถูกนะเดี๋ยวใช้งานไปสักระยะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังนะ ประมาณนี้แต่ก็ถามว่าเห็นผล ต่างจาก pakelo ไหม pakelo ไอตัว 10 W 40หรือ50เนี่ยจำไม่ได้ ผมใช้ตัวนั้นมาผมรู้สึกดีนะเพราะว่ามันเข้าเกียร์ง่ายขึ้น เครื่องรู้สึกว่านิ่งขึ้นกว่าเดิมกับ ถ้าเทียบกับของศูนย์อะไรอย่างงี้เนาะประมาณนี้ ข้อเสียของมันก็หลักๆก็คือหาเปลี่ยนยากครับแต่แบบร้านใกล้บ้านอะไรเงี้ยถ้าไม่สั่งพวก ในเว็บอะไรนะ มันก็หาเปลี่ยนยากนะ แล้วก็คนใช้ค่อนข้างน้อยนะมันจะเป็น คนใช้เฉพาะกลุ่มจริงๆที่เคยใช้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรปิดท้ายด้วยสั้นๆนะ พอดีกล้องแบต GoPro มันหมดไงก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายแบบไว้ตอนที่เขาเปลี่ยนนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยจุกรู